โอ้โห เป็น impostor ด้วยครับผม จุดๆนี้นะครับ เราสามารถที่จะ kill ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่า ใครจะตายเป็นคนแรกนะครับผม โอเค ระหว่างนี้เราก็เดินคู่กับสีแดงนะครับผม โอเค โอเค Electrical สองคนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปห้อง weapon กันดีกว่า หมดปัญหาฮะ เรียบร้อย <laughs> ผมว่ามันเดินขึ้นไปผมว่าสีแดงแน่เลย สีแดงน่าจะโดนนะผมดูแหละ เพราะว่าสีแดงมันอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เรียบร้อย ผมว่าสีแดง I D K green and I saw it. I don't know if her already no. I think we should skip for now. โอเคครับมันให้โหวต skip เนาะ ก็ <laughs> ตอนแรกมันบอกว่า green เนาะ and I saw it แต่ green แม่งออกไปแล้วนะฮะ ผมไม่ skip อ่ะ ผมว่าเราต้องโหวต เอ้า สีม่วงออกเฉยเลยอ่ะ เออ โหวตสีผมเฉยเลยอ๋อแน่ อะไรเนี่ย สีแดงออกจากเกมเหรอครับ เหลือ impostor หนึ่งคนเนาะ แล้วกูก็โดนโหวตด้วยนะครับ ต้องปิดปากไอ้สีนี่แหละ ไอ้สีดำละ ไม่ไหวนะฮะ ค่อนข้างอันตรายนะครับผมว่า เล่น โอ ทู แม่งก่อนเลย อ๋อ นึกว่ามันจะไม่มีคนเข้าไปปิดนะครับ อะไรอ่ะ <laughs> มันโหวต Black แล้วครับ พอดีผมไม่ได้ไอ้นี่ไง Please touch me is back โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ Black ผมบอกเลยนะครับ น่าน่าสงสารนะครับ คือผมไม่ได้หยุด sabotage นะครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะ แล้วก็กด sabotage ไป แล้วผมก็วิ่ง ไปเรื่อยๆนะ สีส้มก็เห็นผมอยู่นะครับ If not black then vote me นะฮะ โอเค สีส้มบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ black นะครับ ให้ต่อไปเนี่ยให้โหวตเขาเลยนะครับผม ระหว่างนี้รออีกหนึ่งคนโหวตนะครับผม รอสีชมพูโหวตนะฮะ อือหือ สีดำไปแล้วครับผม หืม ผมว่ามันต้อง มีคนหนึ่งแหละ ผมว่าเราต้องโหวตสีส้มว่ะ เราต้องทำให้สีส้มตายครับ ไม่งั้น น่าจะมีปัญหาแน่เลยผมว่า ไม่งั้นสีส้มมันจะจับได้ครับว่าผมเป็นคนฆ่านะครับ โอเค ไฟติดแล้วฮะ ผ่านไปสีชมพูใช่ไหม ฆ่าทิ้งตรงนี้เลย โอเค จบอย่างสวยงามครับ